สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเกม Seven Knights แล้วผมพี่เซฟนะครับ เป็นสัปดาห์ที่เงียบเหงาจริงนะครับสัปดาห์นี้เนาะเพราะว่าไม่มีอะไรอัปเดตที่น่าสนใจเลยนะ นอกจากที่เป็นเจมจักรพรรดินะครับที่เพิ่งปล่อยมาในสัปดาห์นี้นะครับ
Okay.
มีอันหนึ่งนะครับที่อัปเดตเนาะในสัปดาห์นี้นะครับมีการเพิ่มเติมโคลอี้นะครับในส่วนของการรวมนะครับเราไปเช็คได้นะครับนะรวมโคลอี้นะครับแล้วก็ใบเลือกนะครับที่มาพร้อมกับกิจกรรมที่เป็นเคลียร์ map เจ็ดสิบนะครับ map โหมดยากเนาะตัวนี้นะครับสามารถเลือกโคลอี้บวกห้าได้นะครับพี่ก็เพิ่งไปเลือกมานะครับ ก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับอย่าลืมไปเลือกเอาโคลอี้มานะครับเพราะว่าตอนนี้ยังน่าใช้อยู่นะครับเมื่อเทียบกับโรโรนะโรโรเนี่ยพี่มีหินเอาไว้นะครับแต่พี่ไม่อยากใช้นะเพราะว่าเหมือนมันจะกากเหลือเกินนะครับถ้าใครได้ลองใช้ดูนะแล้วจะเสียใจนะครับพี่ก็เลยเอ๊ะยังมาก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอาจจะต้องรอดูตัวเอาไว้ตัวต่อไปนะครับถึงจะเลือกมาใช้โรโลนะโอเคนะครับยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็จะเป็นการโชว์เกลืออีกครั้งหนึ่งนะครับมาสุ่มหาตัวที่เป็นเจมจักรพรรดิไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะก็เปิดจนกว่าจะได้โค้ด เอส นะครับจะได้ไปเปิดโค้ด เอส เล่นกันด้วยนะไม่รู้ว่าจะได้อะไรดีๆนะครับรวมถึงการผสมด้วยในวันนี้นะครับ เอาแบบคลิปเดียวจบเลยนะวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับกับการเปิดนะครับประมาณ พันสอง พันสาม พันสาม นะครับเนาะเอาจนได้โค้ด เอส เลยนะครับ มาลุ้นกับพี่นะว่าพี่จะได้เกลือจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีจักรพรรดิออกมาสักอันหนึ่งนะครับใส่ได้อีกห้าสิบชิ้นเนาะก็ยาวๆนะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ Seven Knights อย่างเดียวเลยนะครับ อือหือตอนนี้อัดตอนบ่ายนะครับมีเวลเชง ยาวไปนะครับ ยังไม่มา ยังไม่มา ตัวเจมจักรพรรดิเท่าที่อ่านดูนะเหมือนมันจะอัปเกรดขึ้นได้นะครับจากสี่เป็นห้านะครับจากห้าเป็นหกนะครับด้วยการวิวัฒนาการนะ แล้วก็เลื่อนขั้นนี้จะขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะสุ่มออฟนะก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับ แต่เอาให้มันได้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เจมจักรพรรดินี่คือ pay to win นะครับสำหรับสาย speed เลยนะตรงนี้นะใครที่ได้นะครับ ใครที่เล่นชิวๆก็มาสุ่มวัดดวงกับพี่ด้วยรูบี้อันนี้แหละนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เอาจนเต็มนี้เลยกันเต็ม เต็มช่องเลยแล้วกัน ยังไม่มาครับอือหือ อือหือยังไม่มา เอาจนเต็มนะเอาครบร้อยพอแล้วนะครับไอ้มาหนึ่งอันลิโป้นะครับเป็นรถคูดาวนะ เออไม่เอาอ่ะ มีอย่างอื่นอีกไหมเนี่ย <laughs> ให้รถคูดาวมาอันนะ สักพันนี้จะได้สักสองชิ้นไหมเนี่ย พัน พันละหนึ่งนี้ก็ นะ ไม่มา ก็ยังไม่ใช่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายสัปดาห์นี้เดี๋ยวขออีกรอบอยากได้ speed อ่ะ อ่าได้โคเอียสขออีกสามแล้วกันเอาให้สุดเลย ยังไม่มา สุดท้ายโอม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  ปึ้งแปว <laughs> ได้อะไรวะรถคูดาวมาอันละ <laughs> ไปดูไปดูหน่อยไปดูหน่อย
มาเต้นกันไหมลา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 
ลาลาลา ลาลาไม่ออกว่ะเออได้มาอันหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยเป็นรถคูดาวนะเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอลองดูดิมันอัปเกรดแพงปะ เท่าที่อ่านดูนะครับวิวัฒนาการนะครับจะได้ออฟเดิมนะครับโอ้โหสามแสน โอเคต้องไปฟาร์มเงินดิสินะ นี่นะครับก็สามารถอัปเกรดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะไม่มีเงินต่อนะครับ <laughs> เอาเอาพี่ไปฟาร์มก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคนะก็ถือว่าได้มาหนึ่งชิ้นนะครับกับพันกว่ารูบี้นะครับพี่ก็เลยตีว่า หนึ่งพัน คงได้สักหนึ่งละหนึ่งถึงสองนะครับใครโชคดีก็ได้สองได้สามนะครับเนาะพี่ว่าน่าจะต่ำๆจะได้สัก หนึ่งพัน ต่อหนึ่งชิ้นนะครับคุ้มไหมไม่รู้นะ <laughs> แล้วแต่ว่าใครจะคิดนะครับ เออเมื่อกี้เราได้ที่เป็น Chloe S เนาะน่าจะอยู่ในในนี้เลยปะ
อย่าลืมเช็คระยะเวลาการเก็บของด้วยนะ
อ่ะนี่นะครับมาไปดูพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สาม
ต้องคุกเข่าต่อหน้าฉัน
รินนะครับ โอเค ยังดีอยู่เพราะว่ารินยังไม่สี่สิบหกนะ พี่ก็กะนี่แหละเอาเอามาทำทีหลังนี่แหละเลยพยายามไม่ทำให้สี่สิบหกนะครับทั้งรินทั้งคาม่านะส่วนใหญ่พี่จะค้างไว้ที่สี่สิบสี่แล้วก็มารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปนะครับสุดท้ายก็คือการผสมนะครับ ผสมเนี่ยเดี๋ยวพี่นับแป๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะตีไปสิบสามกับสิบสาม สี่ สิบสองอ่ะสิบสองนะครับยี่สิบเอ็ดคู่ ยี่สิบเอ็ดคู่เมื่อกี้มีห้าดาวด้วยก็ยี่สิบสองคู่นะครับมามาดูกัน จะได้หรือเปล่า
อัศวินใหม่เข้าร่วมแล้ว
คังแจ โรโรนี้ก็เก็บสะสมไว้นะครับอยากได้แค่ limit break ก็พอแล้วนะ
อัศวินใหม่เข้าร่วม
แต่ใจนะครับอยากได้ยอนทีนะ <laughs> เพราะว่าชาวบ้านเขาสี่สิบกว่ากันแล้วนะพี่ยังสายสองเหมือนเดิมนะครับ พยายามเปิดแล้วก็ยังไม่ได้นะ
อัศวินใหม่เข้าร่วมแล้ว
หนูเม
มงกุฎนี่มันเป๊ะเลย
โคโค่
แม่มดต้องห้ามน่าตื่นเต้นเสมอแหละ
ขอพื้นฟ้าสักตัวนะ แบ็กโรส เออ มีอันหนึ่งนะครับ อันนี้นะพี่ พอดีน้องทางน้องในช่องนะครับ เขาได้แจ้งมานะ การคาบขีดจำกัดนะครับ เราสามารถคาบขีดตัวที่เป็นสามดาวสี่ดาวได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อย่างเอ่อนี่นะครับ ตัวตัวที่เป็นอารีนะ ตัวนี้สามดาวเป็นแม็กซิมัมนะครับ สามารถคาบได้นะครับ ตรงนี้ เอาไปทำ quest ที่เป็น ตัวคาบขีดจำกัดกันด้วยนะครับ เนาะ นี่พี่ก็พยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีตัวไอ้ตัวนี้ด้วยตัวแรคคูนป่ะพี่จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ข้ามไปเล่นนะครับ ตอนที่ใครฟาร์ม map สอง map หนึ่งอะไรเงี้ยก็ ถ้าเจอตัวซ้ำๆกันก็สามารถข้ามได้นะครับ ถ้าเป็นสี่ดาวก็ต้องสี่ดาวสองตัวนะไอ้ตัวไหนที่มัน max สามดาวก็ใช้ max สามดาวนะครับ อย่าง แป๊บหนึ่งนะ อ่าเอ้ยแมวดีกว่า มันมันห้าเป็นมันเป็นบวกห้าอยู่ โหมจงมา เวนดี้ รู้สึกช่วงนี้จะไม่มีแบบดวงในการผสมแล้วนะอะไรก็ไม่ทราบอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ ผู้ชมนะครับ ตั้งแต่มันเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะรู้สึกเปอร์เซ็นต์แบบน้อยมากๆเลยนะพี่ไม่ค่อยได้เลยนะตอนนี้ตั้งแต่การผสมนะครับ พี่ดั้ม ช่วงนี้ก็ผสมเพื่อทำจิ๊กซอว์อย่างเดียวนะครับ กับเปิดการ์ดนะ พี่ว่าอาทิตย์หน้านะครับน่าจะมีการ awake หนัก สองสาม ตัวเลยนะหลังจากที่อาทิตย์นี้นะครับมีการปล่อยตัวที่เป็นเจมจักรพรรดินะครับเอามากินรูบี้เราเล่นแล้วนะ ใครนะครับที่ไม่อยากเปิดหาเจมจักรพรรดินะครับพี่แนะนำให้สะสมรูบี้ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีเซอร์ไพรส์น่าจะใหญ่นะถ้าไม่ใหญ่ก็น่าจะปล่อย สองสาม ตัวนะครับ อ่ะ อี ดี เอล อี ดี เอล นี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าพี่รอไลอันนะถ้าเป็นไอตัวที่เป็นการรวมนะครับที่เป็นไอเนี้ยสามตัว นะครับ อ้าวเฮ้ย เป็นฟ้าแบบกากๆมาหนึ่งตัวนะ
ลองสายฟ้าฟาดหน่อยไหม
ครีเอลตกเทรนแล้วครับแต่ว่าใครจะใส่กับทีมเวทก็ได้นะครีเอลถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเวทแล้วก็มี speed ที่สูงพอสมควรนะครับ
เหล่าวิญญาณน่ะ
รวมถึงท่า ซีซี ที่ดีนะครับ
พร้อมสู้เสมอแหละ
สำหรับทีมเวทที่เป็นโรโรนะครับโกลอี้นะอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับเนาะ
เอาละออกไปผจญภัยกัน
อีกสักพื้นนะไม่มาเป็นซีเวียนะครับ
มาเล่นกัน
มีคนแซวกันนะว่ามีข่าวมีแววเป็นซีเวียอาทิตย์หน้าหรือเปล่านะ เพราะว่ามีมีที่เป็นตัวคำถามในวันนี้นะ แต่พี่ก็ว่ามันก็ก็แค่นั้นนะเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอดีไปอ่านอ่านดูนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีข่าวในการ Awake Update นะครับ ตัวที่ยังคงเป็นตัวที่คาดเดาไว้ก็ยังเป็นตัวเดิมๆนะครับเว้นแต่เขาจะมีการปล่อยตัวใหม่อย่างโคลอี้อย่างเงี้ยนะครับ ลีโอใกล้หมดหรือยังเนี่ย ใกล้แล้วล่ะนะอีก สอง บึ้งเบลล่านะครับ สองตัวสุดท้ายของสามดาวนะครับเดี๋ยวบีพีห้าดาวอีกตัวนะ ขงเบ้ง สุดท้ายของสามดาวนะครับ ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคู่นะครับได้พื้นฟ้าตัวกิรเอลมาตัวนะ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ กำลังทำอยู่ทำไม่เสร็จนะครับ อ๋อมีจะทำสี่ดาวทำไม่เสร็จนะขี้เกียจละเอาไว้ไว้ก่อนแล้วกัน
เสียงรบกวนเงียบไปแล้ว
สุดท้ายนะครับ
พวกเจ้า
รีโอหกดาวนะครับเอาไปให้เอลิเซียกินเล่นละกัน
พร้อมจุดจบ
<laughs> อ่ะไหนไหนดูสิ อ่านี่นะครับรีโอนะครับเอลลินนะครับเบลล่ายูริเดลิกฮาวนะครับวันนี้บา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 นะครับ ก็ถ้าจะดูดีก็จะเป็นรินนะครับที่ได้จากโคลอีเอสเนาะแล้วก็คลีเอลนะครับพื้นฟ้าจากการผสมนะครับแต่ก็เท่านั้นนะ
คิดไว้แล้วว่าต้อง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับนี่นะครับมันจะมีการรวมที่เป็นโคอีอันใหม่นะครับแล้วก็อันนี้นะใบเลือกนะครับอ่ะโอเคงั้นพี่เอาเอลิเซียเลยแล้วกันมันเป็นใบเลือกนะครับ ขุดแป๊บ ไม่มีเงิน <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอ้ยทองพี่เหลือเจ็ดหมื่นนะครับ โคตรจนอ่ะเออพี่เซฟโคตรจนเลยตอนนี้พอดีเอาไปนั่งเอาไว้ของทำของหมดนะพี่ใช้เงินทุกวันนะครับนั่งปั๊มเงินทุกวันแล้วก็ใช้เงินทุกวันนะโอเคนะครับก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จบกับเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับในการโชว์เกลือนะครับเปิดหาตัวที่เป็นเจมจักรพันธ์นะมาลองของสักพันนะครับเมื่อกี้ก็ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งพัน พี่ได้หนึ่งชิ้นแล้วก็ตัวที่เป็น ผสมนะครับได้เมื่อกี้เป็นรินจากกล่องโคอี้นะครับแล้วก็ครีเอลนะครับที่เป็นการผสมนะทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเกลือ หยาบๆนิดหน่อยนะครับไม่ได้เกลือล้วนๆนะครับช่วงนี้ก็โชว์เจ๊งกันไปนะครับกับในวันนี้นะครับนะ โอเค ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผ่านกับสัปดาห์ที่เงียบเหงาไปนะครับ พี่ว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีอะไรที่ต้องเซอร์ไพรส์ใหญ่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นใครนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับ ก็พยายามไปสะสม ruby นะไงเดี๋ยวพี่ก็จะไปรวบรวม ruby นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะโผล่มานะ แต่ว่าเราจะต้องเตรียม ruby รอไว้แล้วนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ